งานนโยบายเป็นงานที่ไม่มีวันทำเสร็จ นโยบายที่มันจะสำเร็จได้คือนโยบายที่ถูกนำไปขับเคลื่อนเป็นรูปธรรม มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกหลายอย่าง ปัจจัยทางการเมือง เศรษฐกิจ ความพร้อมของผู้คนต่างๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พี่ชื่อกิตติศักดิ์กวีกิจมณีนะครับ ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟครับ ตอนนี้พี่ทำงานเป็นนักพัฒนานโยบายอยู่ที่สำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติหรือว่าสวทนครับ ทำหน้าที่ในการทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายให้กับหน่วยงานภาครัฐว่าให้กับผู้ที่สามารถจะมีอำนาจในการกำหนดนโยบายของประเทศได้ แล้วก็เราทำหน้าที่ในการคิดค้นนโยบายใหม่ๆให้กับประเทศนะผ่านเครื่องมือต่างๆนะครับทางการวิเคราะห์วิจัยเป็นต้น หาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับจากพวกบทความทางวิชาการต่างๆ พวก journal ต่างๆ เรื่องของการรีวิวตัวเอกสารที่เกี่ยวกับเรื่องนโยบายแล้วก็แผนที่มีอยู่ในประเทศของเรา แล้วถ้าเกิดว่าเราหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตไม่พอแน่นอนก็ต้องมีการไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญ สัมภาษณ์ stakeholder หรือว่าผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับนโยบายที่เรากำลังจะคิดค้นขึ้นมานะครับหรือในบางครั้งเองเราก็อาจจะต้องมีการไปประชุมต่างจังหวัด หรือแม้แต่ไปแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับต่างประเทศก็มีนะครับตัวลักษณะการทำงานที่สำคัญเนี่ยมันมักจะเป็นการพบปะผู้คนนะฮะในรูปแบบต่างๆ ทั้งการประชุมขนาดเล็ก หรือแม้แต่การประชุมแบบที่เป็นทางการขนาดใหญ่มากๆ กับระดับนายกรัฐมนตรี ระดับรัฐมนตรีเองเราก็ต้องทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันให้นโยบายของเราเนี่ยมันสามารถนำไปเกิดผลเป็นรูปธรรมได้จริง เราจะได้เรียนรู้อะไรที่เป็นเรื่องใหม่ตลอดเวลา มันเป็นงานที่มันได้เพิ่มพูนทั้งทักษะนะครับ แล้วก็ความรู้ของเรา ทักษะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทักษะที่เป็น hard skill อย่างเดียว แต่ว่าเป็นเรื่องของ soft skill การ handle คนประเภทต่างๆ การมีปฏิสัมพันธ์กับคนต่างๆ คนที่เป็นผู้ใหญ่เราก็อาจจะต้องมีสัมมาคารวะในการไปติดต่อเพื่อที่จะขอข้อมูล หรือว่าที่จะขอความช่วยเหลือกับเขา หรือว่าเวลาที่เราจะไปคุยกับ stakeholder ทำยังไงที่จะให้ได้ข้อมูลเพื่อที่จะเอามาทำงานได้ครับ ส่วนที่เป็นองค์ความรู้เองเนี่ยทางสำนักงานก็เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะมีการส่งเราไปฝึกอบรมตามที่ต่างๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานจนเรามีองค์ความรู้ที่อยากจะไปเผยแพร่ ก็จะเปิดโอกาสให้เราไปพวก conference ต่างๆ เพื่อที่จะนำเอาองค์ความรู้จากการทำนโยบายของเราเนี่ยไปไปแลกเปลี่ยนกับที่อื่นได้ ดังนั้นงานที่นี่ก็ถือว่ามันตอบในเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ แล้วก็ทักษะของตัวเราได้เป็นอย่างดี นโยบายเป็นเรื่องที่ใหญ่ และไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาสั้นนะครับคำถามที่พี่มักจะเจอจากเพื่อนๆหลายๆคนว่าอ่ะเป็นไงก๊อฟงานเสร็จแล้วหรือยังอะไรเงี้ยพี่ก็มักจะตอบว่างานนโยบายเป็นงานที่ไม่มีวันทำเสร็จพี่ไม่ได้ตอบว่าเอาความหล่ออะไรนะคือคือตอบอย่างนี้ไปจริงๆนะฮะว่าว่างานนโยบายนี่มันเป็นงานที่เราต้องต้องคิดค้นต้องเรียนรู้ไปตลอดเวลา มันไม่ใช่งาน routine ที่มันจะเสร็จไปเป็นวันๆนั้นความยากของมันก็คือว่าเนื่องจากเป็นงานที่มีความต่อเนื่อง มันต้องใช้ระยะเวลานานในการทำให้เกิดผลลัพธ์ออกมา แล้วมันไม่ใช่ว่าเราเขียนนโยบายออกมาเป็นกระดาษเสร็จแล้วนั่นคือความสำเร็จนั่นก็ยังไม่ใช่ นโยบายที่มันจะสำเร็จได้คือนโยบายที่ถูกนำไปขับเคลื่อนเป็นรูปธรรมมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกหลายอย่างมาก ปัจจัยทางการเมืองเศรษฐกิจ ความพร้อมของผู้คนต่างๆ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดก็คือจะทำยังไง จะปรับตัวยังไงให้เราเข้าใจถึง system หรือว่าระบบของการทำนโยบายว่ามันต้องใช้เวลา ไม่มีทางที่เราจะสามารถที่จะหวังผลจากการทำนโยบายในระยะสั้นได้ ดังนั้นคนที่จะทำงานนโยบายได้อย่างมีความสุขเนี่ยต้องเป็นคนที่อดทนต่องานหลายๆอย่างที่บางทีเราอาจจะต้องทำซ้ำไปซ้ำมา step หลายๆอย่างที่เราจะต้องพยายามฝ่าฟันมันไปให้ได้ ย้อนเล่าไปที่background ตัวพี่เองก่อนนะฮะคือพี่จบปริญญาใบแรกนะครับเป็นเป็นตรีควบโทด้านเคมีนะครับจากประเทศอังกฤษ พอจบมาปุ๊บก็มาเริ่มทำงานที่นี่เลย ทั้งทั้งที่ไม่ได้มีbackground ด้านนโยบาย ตัวเองจบวิทยาศาสตร์เคมีมา ก็มาทำงานด้านนโยบายวิทยาศาสตร์ ทีนี้พอมาเริ่มทำงานได้เนี่ยก็พบว่าการทำงานนโยบายอย่างที่กล่าวไปขั้นต้นเนี่ยมันใช้ทั้ง hard skill แล้วก็ soft skill hard skill ถ้าไม่มีไม่เป็นไรมาเรียนรู้เอาได้ เพราะว่าการทำนโยบายมันไม่ได้มีศาสตร์ตายตัว มันเป็นสิ่งที่เราค่อยๆเรียนรู้จาก on the job training ไปได้ แต่พอถึงจุดๆหนึ่งแล้วเนี่ยตัวพี่เองนะครับคิดว่าอยากจะเป็นนักนโยบายแบบที่มีหลักการขึ้นมานิดนึงอ่ะก็เลยไปเรียนเพิ่มเติมด้านนโยบายสาธารณะที่สิงคโปร์เป็นปริญญาโทดังนั้นมันก็จะมีช่วงที่พี่เรียนจบมาไม่ตรงสายก็ทำงานได้ แต่ว่าก็จะต้องเป็นคนที่เปิดใจแล้วก็เรียนรู้ แล้วก็ตอนที่จบจากสิงคโปร์เนี่ยก็คิดว่าก็จบตรงสายแล้วนะครับแล้วก็ก็สามารถทำงานได้เหมือนกัน แต่คนที่จบตรงสายกับจบไม่ตรงสายเนี่ยก็จะมีมุมมองหรือว่าแนวคิดที่แตกต่างกันไป คนที่จบตรงสายอาจจะมีข้อได้เปรียบตรงที่เขามีความรู้ที่เอามาต่อยอดใช้ได้เลย แต่บางทีอาจจะเป็นไม่ไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นข้อเสียแล้วกัน แต่ว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดตรงที่เขาก็จะมีกรอบระดับอ่าเพราะว่าเขามีพื้นฐานมีวิธีคิดที่เขาคิดว่าการทำงานก็จะต้องเป็นไปตามนั้นดังนั้นคือถ้าเราจบตรงสายมาในสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องย้ำเตือนตัวเราเองตลอดก็คือว่าจะต้องเปิดใจรับกรอบใหม่ๆรับแนวความคิดใหม่ๆเข้ามาด้วยเหมือนกัน เอาอย่างแรกเลยก็จะเป็นทักษะเรื่องการคิดวิเคราะห์ก่อนละกัน คืออย่างน้อยเราต้องรู้ก่อนว่านโยบายที่เราจะทำเนี่ยไปมันไปแก้ปัญหาอะไร ต้องรู้ก่อนว่ามันมีปัญหาอะไร พอรู้ว่ามีปัญหาอะไรปุ๊บแล้วเราจะเอาเครื่องมืออะไรที่เอาไปใช้แก้ปัญหานั้นที่เป็นเครื่องมือเชิงนโยบาย ดังนั้นทักษะการคิดวิเคราะห์เนี่ยก็ถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญ อีกอย่างหนึ่งเลยก็น่าจะเป็นทักษะเรื่องการจับประเด็น เพราะในวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้พูดคุยกับ stakeholder เยอะแยะเต็มไปหมด มันมีข้อมูลที่ทั้งได้มาจากการพูดคุยการสัมภาษณ์ หรือแม้แต่การอ่านจากบทความทางวิชาการต่างๆ แล้วเราจะเลือกเอาประเด็นไหนจากบรรดาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่มันมีมากมายเลย สกัดเอาประเด็นเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องการจะผลักดันเชิงนโยบายออกมา แล้วนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ soft skill ละการทำงานเป็นทีม การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เพราะอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการผลักดันนโยบายให้เกิดผลเป็นรูปธรรมได้ เราต้องคุยกับคนตั้งเยอะตั้งแยะ เราต้องอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงานรอบข้างของเราเนี่ยจะทำไงให้เขาอยากที่จะเป็นมิตรกับเราอยากที่จะทำงานร่วมกับดังนั้นทักษะที่เป็นด้าน soft skill ก็สำคัญ หน้าที่ของเราก็คือเราจะทำยังไงให้บรรดา stakeholder บรรดาหน่วยงานรอบข้างเขาเนี่ยเขาเข้าใจว่านโยบายที่เราจะผลักดันเนี่ยมันไปส่งผลดีหรือว่าผลกระทบอะไรกับเขานะครับจะมีวิธีการยังไงที่จะสื่อสารสิ่งเหล่านี้ให้เขาเข้าใจว่างานที่เรากำลังทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศในภาพรวม ดังนั้นอาจจะต้องกระทบคนบางส่วน แล้วก็อาจจะมีผลดีต่อคนในบางส่วนได้งั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องมีความเป็นเป็นนักการพูดละกันมีทักษะทางการพูดจะเอาตรงนั้นเนี่ยมาปรับใช้กับการทำงานของเราได้ยังไง พี่ชอบทำงานที่มันได้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองในในทุกๆวัน แน่นอนว่างานนี้มันตอบโจทย์ในเรื่องนั้นได้ได้ค่อนข้างดี เพราะเราได้พบเจอผู้คนหลากหลาย พบเจอมุมมองใหม่ๆในแต่ละวันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าตัวพี่เองเนี่ยเป็นคนไม่เก่งเรื่องการทำธุรกิจ จะเป็นคนคิดเรื่องกำไรขาดทุนอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเก่ง แต่จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสุขกับการที่เราได้ใส่ effort กับงานลงไป แล้วงานนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบเชิงบวกกับคนรอบข้าง ไม่ว่ามันจะใช้เวลาสั้นหรือยาวนั้นมันมันก็ตอบทั้งกับความต้องการตัวพี่เองนะครับที่อยากจะได้ทำงานที่มันได้เพิ่มพูนทักษะความรู้ แล้วก็การเพิ่มพูนทักษะความรู้เนี่ยมันก็ไปสร้างผลกระทบในเชิงบวกกับคนรอบข้างได้ ตัวอย่างแรกก่อนเลยละกันภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าความรู้มันไม่ใช่แค่ในประเทศเราเดียวไม่ใช่แค่ในภาษาไทยอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเราอยากจะเปิดรับความรู้ใหม่ๆเนี่ยเรื่องของทักษะทางภาษาก็สำคัญมากนะครับเรื่องการอ่านการฟังจะต้องให้ได้ฝึกพูดเนี่ยไม่เป็นไรค่อยๆช้าๆไปก่อนก็ได้เพราะเราไม่ได้ใช้ชีวิตที่อาจจะได้เจอชาวต่างชาติทักษะทางภาษาเนี่ยอยากให้ฝึกฝนนะครับเพราะว่ามันจำเป็นต่อการเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกยุคใหม่เนี่ยที่เราคงจะคาดหวังไม่ได้ว่าหลักสูตรการศึกษามันจะไปตอบเรื่องของการทำงานได้อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะองค์ความรู้มันเปลี่ยนไปเร็วมากดังนั้นทักษะการเรียนรู้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับทักษะเรื่องของ ไอ ที พี่ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้เก่งเรื่อง ไอ ที อะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะก็คิดว่ามันก็สำคัญต่อเรื่องของการการเข้าถึงข้อมูลใหม่ๆพวกนี้เหมือนกันทำไงให้เราสามารถที่จะสืบค้นองค์ความรู้ใหม่ๆได้นะครับทำไงที่จะให้เรามีวิจารณญาณต่อการเลือกใช้ข้อมูลที่มันมีอยู่มากมายมหาศาลเลือกเอาสิ่งที่มันเป็นประโยชน์และสิ่งที่มันมีความน่าเชื่อถือแล้วก็สามารถที่จะเอามาปรับใช้กับงานของเราได้ อย่าหยุดที่จะค้นหาความรู้ทั้งความรู้ภายนอกแล้วก็อย่าหยุดที่จะค้นหาตัวเองอยากให้ทุกคนเนี่ยใช้ประโยชน์จากสื่อที่มีรอบข้างเนี่ยพยายามที่จะหาความรู้ใหม่ๆเพื่อที่จะเอามาตอบตัวเองได้ว่าตัวเราเองเนี่ยเหมาะกับเส้นทางไหนนะครับทางด้านการเรียนต่อแล้วก็ด้านของการทำงานเพราะพี่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราได้ทำงานในสิ่งที่เราถนัดในสิ่งที่เรารักจริงๆเนี่ยเราจะมีความสุขกับการทำสิ่งนั้นแล้วเราจะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยกับการทำสิ่งนั้นแล้วสุดท้ายเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ของเรา